รู้หรือไม่ว่ากรีนแลนด์อยู่ที่ไหนและเป็นของใคร มาเฉลยกันนะคะ กรีนแลนด์เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ไม่ใช่ทวีป ตั้งอยู่ในแถบอาร์กติก โดยเป็นดินแดนกึ่งปกครองตนเอง ภายใต้ราชอาณาจักรเดนมาร์ก ถึงแม้กรีนแลนด์จะควบคุมนโยบายส่วนใหญ่ภายในประเทศ แต่การป้องกันประเทศและกิจการต่างประเทศยังคงอยู่ในเมืองของเดนมาร์ก กรีนแลนด์ยังเป็นดินแดนที่มีประชากรหนาแน่นน้อยที่สุดในโลก โดยมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 57,000 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวอินูอิก ซึ่งเป็นชนพื้นเมือง พื้นที่ของเกาะประมาณ 80% ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง หมายความว่าผู้อาศัยส่วนใหญ่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้รอบเมืองหลวงนุก เศรษฐกิจส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับการประมง ซึ่งคิดเป็นประมาณ 90% ของการส่งออก ในขณะที่เงินอุดหนุนจากเดนมาร์กคิดเป็นประมาณ1 ใน 5 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ คือ GDP ของกรีนแลนด์ กรีนแลนด์กลายเป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์กได้อย่างไร กรีนแลนด์อยู่ภายใต้การปกครองของเดนมาร์กซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบ 3,000 กิโลเมตร เป็นเวลาราว 300 ปี เกาะนี้มีชนพื้นเมืองเข้ามาตั้งถิ่นฐานเป็นครั้งแรกและอพยพมาจากบริเวณที่ปัจจุบันคือทางตอนเหนือของแคนาดา ก่อนที่ยุโรปจะเข้ามาเสประวัติศาสตร์ของกรีนแลนด์ที่บันทึกไว้โดยชาวยุโรปนั้นย้อนไปถึงปีคศ 985 เมื่อชาวนอร์สจากไอร์แลนด์ได้ก่อตั้งชุมชนบนเกาะ ในศตวรรษที่ 13 ประชากรชาวนอร์สได้ให้คำสัตย์ปฏิญาณต่อกษัตริย์แห่งนอร์เวย์ทำให้กรีนแลนด์กลายเป็นดินแดนห่างไกลของนอร์เวย์ที่มีการควบคุมดูแลอย่างจำกัด ด้วยการรวมราชวงศ์กรีนแลนด์จึงตกอยู่ภายใต้ควบคุมทางกฎหมายของเดนมาร์กในปี 1380 แม้ว่าเดนมาร์กจะไม่ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรเป็นเวลาหลายศตวรรษ และประมาณปี 1450 การตั้งถิ่นฐานของชาวนอร์สในยุคแรกก็หายไป เดนมาร์กกลับมามีอำนาจอีกครั้งในปี 1721 เมื่อมิชชันนารีฮัสเอเกเดนำคณะสำรวจไปยังเกาะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการปกครองโดยเดนมาร์กอย่างต่อเนื่อง กรีนแลนด์ถูกปกครองในฐานะอาณานิคมจนถึงปี 1953 เมื่อถูกผนวกเข้ากับราชอาณาจักรเดนมาร์กอย่างเป็นทางการ และชาวกรีนแลนด์ได้กลายเป็นพลเมืองเดนมาร์ก การลงประชามติในปี 1979 ทำให้กรีนแลนด์ได้รับสิทธิในการปกครองตนเอง โดยควบคุมนโยบายภายในประเทศส่วนใหญ่ ในขณะที่เดนมาร์กยังคงรับผิดชอบด้านการป้องกันประเทศและกิจการต่างประเทศ ในปี 2009 พระราชบัญญัติการปกครองตนเอง ได้มอบอำนาจการปกครองตนเองอย่างกว้างขวางแก่กรีนแลนด์ รวมถึงสิทธิในการจัดการลงประชามติ เพื่อแยกเอกราชด้วย กรีนแลนด์น่าจะเป็นเกาะที่น่าสนใจ ณัฐก็คิดว่าประชากรน้อย แต่อาจจะมีคุณภาพในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ มาตามนัดจึงนำมาเสนอเสิร์ฟข่าวร้อนๆของโลก ขอบคุณ BBC News ค่ะ